สวัสดีครับผมอาจารย์ปง Bangkok Wing Chun อาทิตย์นี้ผมจะมาอธิบายคำถามของอ่าเพื่อนๆในวงการเขาถามมาว่า ในมวยหย่งชุน คำว่าปิ้วจีเนี่ยมันใช้นิ้วไปแทงเขานี่มันใช้จริงได้ไหม มันมีแรงแค่ไหนปิ้วไปแล้วมันจะเจ็บเหรอ มันใช้ได้ครับแต่ว่า เราต้องฝึกให้มันถูกหลักแน่นอนถ้าเราไม่ฝึกเลยปิ้วจีอย่างเดียวเนี่ยนิ้วเรามีสิทธิ์พังถึงแม้โดนเขาเราก็ไม่มีพลังเขาไม่เจ็บ เราจะฝึกยังไงให้ปิ้วจีเนี่ยเวลาเข้าหาศัตรูแล้วมันมีพลังส่งเข้าไปทำลายหรือข้อต่อกระดูกต่างๆหรือเส้นเอ็นต่างๆของศัตรูเพราะฉะนั้นเราจะต้องฝึกฝึกฝึกยังไงเราก็จะมีวิธีฝึกหนึ่ง เราต้องเริ่มจากการ บิดเหล็กการบิดเหล็กบิดยังไง ให้เหล็กเนี่ยขยับได้โดยลักษณะของ สี่ห้า ท่า สองก็คือ การวิดพื้น สามคือ การหมุนข้อ สี่คือการหมุนไม้เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ย หลักสำคัญของคำว่าปิ้วจีคุณจะใช้ได้คุณจะต้องฝึกข้อมือ ให้มีพลังเพราะแรงที่เราส่งออกนี่มันไม่ได้มาจากตัวแต่มาจากข้อมือต้องมีพลังมวยอ่อนจะฝึกก็คือฝึกให้ ระวังมือให้ถูกต้องก็คือให้นิ้วมันชิดอย่าอ้าออกให้ตรงเสร็จแล้วฝึกอย่างไงให้ข้อมีพลังเพราะเวลาเราใช้ปุ๊บเนี่ย เราต้องอาศัยข้อ ตัวนี้เป็นตัวรองรับน้ำหนักแล้วส่งพลังออกไปการส่งพลังเราไม่ใช่หมายถึงว่าฝึกนิ้วแข็งอย่างเดียวเราจะใช้ได้เราก็ต้องฝึก คำว่าระบบการหายใจหรือระบบชี่ในมวยจีนเขาเรียกว่าฝึกยังไงให้มีพลังออกที่มือ ฝึกยังไงให้ข้อมีพลังแล้วฝึกพลังให้ออกที่มือเกิดจากการลำท่าต่างๆการลำมวยหรือการฝึกท่าลำต่างๆให้มีพลังออกที่มือให้แข็งแกร่ง โดยที่มือเราไม่จำเป็นต้องไปฝึกให้มันแข็งเหมือนพวกหมัดทรายเหล็กหรืออะไรฝึกให้มันแข็งแกร่งนั่นคือเสียเสียเขาว่าหลักหลักการของมวยการฝึกอย่างนั้นคุณต้องเข้าใจในหลักหมอเนี่ยนิ้วทั้งห้านี่มันจะเป็นส่วนรวมของประสาท ถ้าคุณไปฝึก ในขณะให้มือแข็งด้านมันจะทำลายระบบประสาทอายุมากแล้วอายุห้าสิบหกสิบขึ้นไปแล้วคุณมีสิทธิ์ร่างกายเสียหายมาก คำถามง่ายๆคำว่าปิ้วจีเนี่ยเราไม่ได้ไปแทงในสิ่งที่เป็นกล้ามเนื้อที่เขาฝึกมาแข็งจุดอ่อนของปิ้วจีที่ใช้คือตา หู คอหอย เส้นเลือดใหญ่ ข้อต่อไหล่ จักแร้ ลิ้นปี่ข้อต่อซี่โครงหรือข้อพับแขนหรือจุดอ่อนของ ชีพจรของข้อต่อมือเพราะฉะนั้นการใช้ปิ้วจีหนึ่ง ต้องแม่น ต้องไว เพราะฉะนั้นในหย่งชุนเขาจะมีคำหนึ่งว่าอย่างมวยเส้นสุดท้ายก็คือในสายยิปมันก็คือปิ้วจี เขามีคำหนึ่งว่าปิ้วฉีปิ้วจีเนี่ยไม่ออกจากประตูก็ความหมายก็คือว่าเขาจะไม่สอนคุณง่ายๆในทั่วโลกที่เรียนหย่งชุนเพราะว่ามันเป็นมวยที่ ใช้ออกมาแล้วคุณต้องทำลายศัตรูอาจจะถึงพิการหรือตายก็ได้นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดของคำว่าปิ้วจีที่จะใช้ โอเคผมอาจจะแสดงนิดนึงให้เห็นว่าสุดท้ายเลยเมื่อคุณฝึกลักษณะของคำว่าอ่ะวิดพื้นเลยหมุนข้อหมุนเหล็กหมุนต่างๆคุณฝึกสำเร็จแล้ว สิ่งที่คุณต้องฝึกอีกตัวที่สำคัญที่สุดในมวยหย่งชุนของปิ๊วจีก็คือการกระแทกไม้ การกระแทกไม้อยู่ดีๆคุณไปกระแทกมันไม่ได้คุณจะต้องมีพลังนิ้วต้องพอสมควรที่จะแข็งแกร่งถึงจะกระแทกได้ไม้ที่จะแทงก็จะมีไม้ที่ลักษณะ เป็นเนื้อแข็งนะครับไม้อัดหนาอีกตัวหนึ่งก็คือ ไม้แข็งแบบไม้แผ่น เพราะฉะนั้นเราฝึกเนี่ยเราต้องฝึกจากไม้ไม้แผ่นไปสู่ไม้แข็ง นะฮะ ไม้แผ่นเวลาเราจะแทงเนี่ยแทงยังไง มันต้องมีเป้าเราต้องฝึกฝึกทุกวันฝึกจนมีวันหนึ่งคุณฝึกให้ไม้ตัวเนี้ยถ้าคุณสามารถทำแตกได้นั่นคือในสมัยโบราณเนี่ยเขาฝึกกันนั่นคือถือว่าพลังถึงขั้นละเมื่อไม้มันสามารถทำให้แตกได้นั่นหมายถึงว่าเราแทงเข้าไปในข้อข้อต่อต่างๆมันก็จะมีสิทธิ์หลุดหรือมีสิทธิ์ทำให้ข้างในมันช้ำอย่างมากนะการการใช้ในปิ๊วจีเนี่ยหนึ่งก็คือนิ้วต้องชิด ข้อมือเราอย่าไปยึดตรง เราจะงอนิดนึงเพื่อไม่ให้ข้อต่อมันเสียอันนี้คือหลักการนะฮะปิ้วเราต้องฝึกให้มันแข็งแกร่งไปเข้าไปอะไร ก็คือแทงเข้าไปหา นะฮะหลักง่ายๆอย่างตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้ก็คือมันจะหนาขึ้นเห็นไหมฮะ แข็งมากแต่เราก็ต้องฝึกจนกว่ามีวันหนึ่งทำให้มัน เป็นเรื่องปกติที่เราจะปิ้วออกไปได้ก็คือมือเนี่ยเราจะพุ่งเข้าไปตั้งแต่ใกล้ต้องแทงเข้าไปเลย ฝึกทุกวันเห็นไหมฝึกให้มีพลัง นั่นคือสิ่งที่คุณต้องฝึกเพราะนั้นปิ๊วจีเนี่ยมันก็คือต้องฝึกจากลักษณะอย่างนี้คุณต้องฝึกทีละขั้นทีละขั้นไล่ไปเรื่อยๆจนกว่ามีวันหนึ่งคุณสามารถแทงได้ แทงกระสอบได้แทงทุกอย่างได้นั่นถือว่าโอเคใช้ได้ โอเคครับ เรื่องของปิ๊วจีเนี่ยผมก็จะให้คำตอบง่ายๆว่ามันในหย่งชุนมันใช้ได้จริงเพราะว่าเราใช้เราไม่ได้เหมือนว่าเราจะไปใช้ลักษณะไกลๆเราเกาะส่วนในหย่งชุนปิ๊วจีก็คือเข้าสู่วงช่วงกลางแล้วเข้าสู่วงในที่เราสามารถเกาะหรือเกาะรับหมัดเขาแล้วเราก็พุ่งเข้าไปหาหรือเวลาเราหมุนเกาะมือเขาเราก็พุ่งระยะสั้น โดยการใช้แรงจากน้ำหนักล่างสู่บนแล้วน้ำหนักร่างกายเนี่ยดันเข้าไปหาแล้วก็พุ่งเข้าไปหาเหมือนที่เมื่อกี้ผมแทงไม้เกือบพุ่งเข้าไปหา ในจังหวะเดียว แต่ปัญหาคือว่าคุณต้องฝึกให้ถูกหลักคุณต้องใช้แรงให้ถูกหลักนั่นคือสิ่งที่สำคัญครับนี่คือคำตอบที่ผมให้ที่คุณเขาถามมาวันนี้ผมก็จะอธิบายเรื่องปิ๊วจีอย่างเดียวแล้วเจอกันที่หน้า คำถามต่อไปนะครับสวัสดีครับวันนี้ขอลา